เอาละฮะหลังจากอีเวนต์ฮาโลวีนจบไปได้ไม่นาน เก้าสิบเก้า Night in the Forest ก็ได้มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาต่อทันทีเลยครับ โดยอีเวนต์นั้นจะมีชื่อว่า The Deer is Hurt Part ที่ หนึ่ง ที่จู่ๆเจ้ากวางก็ถูกสิ่งมีชีวิตปริศนาสีม่วงโจมตี จนมันได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ มันก็เลยทำให้พวกเราที่เป็นเหล่าผู้เล่นต้องเข้าไปช่วยเหลือมันทั้งรักษาแผล หาอาหารให้กิน พอหลังจากที่มันฟื้นตัวเรียบร้อย มันก็จะลุกขึ้นมาแล้วตรงไปยังถ้ำแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลครับ ในตอนแรกสิ่งมีชีวิตประหลาด มันก็จะคำรามออกมาก่อน แต่ตัวเจ้ากวางมันก็เข้าสู่ช่วงคลั่งและเข้าไปต่อสู้กับมันทันที ในรอบนี้กวางก็ได้ชนะเป็นที่เรียบร้อยครับเพราะก็บอกว่าในครั้งนี้มันจะตอบแทนเรา เพราะงั้นในคืนไหนที่มีพวกลัทธิบุกมา ก็จะมีเจ้ากวางที่เข้ามาช่วยเราสู้นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ศัตรูกลายเป็นมิตรซะอย่างนั้นจนกระทั่งอัปเดตใหม่ที่ชื่อว่า The Deer is Hurt Part สอง ก็ได้ทำการเปิดเผยตัวของ The Bat โดยเจ้า The Bat จะเป็น Entity ตัวรอง และเป็นตัวที่ สาม ที่ต่อจาก The Owl กับ The Ram นั่นเองครับ ส่วนพี่กวางเนี่ยเขาจะเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งลักษณะของ The Bat ก็จะเป็นค้างคาวที่ตัวสีม่วงอ่อน มีขนาดตัวใหญ่มากๆ ถ้าจะเทียบเท่าพวก Entity อย่าง The Deer The Owl และ The Ram เลยครับ The Bat จะอาศัยอยู่ในถ้ำ การโจมตีของมันจะทำเพียงแค่การส่งเสียงคำรามออกมาเท่านั้น และมันก็ไม่ได้เข้ามาโจมตีเราเหมือนตัวอื่นครับ แต่ในตอนที่มันส่งเสียงออกมา ก็จะมีพวกลัทธิที่คาดว่า น่าจะเป็นคนที่บูชามันจะเข้ามาโจมตีเราแทนครับ และถ้าเราไปโดนเสียงของมันก็จะทำให้เกิดการมองเห็นที่แย่ลงมาก ภาพมันจะเบลอๆพร้อมเสียงวิ่งในหัวแบบนี้ แต่วิธีป้องกันก็คือ ให้เราไปหลบหลังอะไรสักอย่างก็ได้ครับ แล้วพอมีรัศมีแดงๆที่พุ่งมา เท่านี้ก็จะไม่โดนเราแล้วครับ แต่ยังไงก็ต้องระวังพวกลัทธิด้วยนะ นอกจากนี้มันยังมีดวงตาสีเทา และรูม่านตาสีเทา เท่านี้แหละครับ ที่ทำให้มันแตกต่างจากพวกสัตว์ประหลาดตัวอื่น นั่นก็เป็นเพราะว่าดวงตาของมันนั้นบอดนั่นเองฮะ และอีกอย่างเลยก็คือตัวของ The Bat จะเจอได้แค่ในถ้ำเท่านั้น เป็นที่อยู่ที่เดียวของมันเลยครับ เพราะงั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะเจอกับค้างคาวตัวนี้ ก็จะต้องไปที่ถ้ำเท่านั้นนะ แถมถ้ำก็จะตั้งอยู่ไม่ไกลจากแคมป์ของเราด้วย ซึ่งตัวผมเองก็ได้ลองเข้าไปเล่นนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เรียกได้ว่าค่อนข้างตื่นเต้นฮะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนจะลองเข้าไป ก็เตรียมอาหาร ยา แล้วก็ไฟฉายกันเอาไว้ให้ดีๆด้วยนะ ซึ่งถ้าหาไฟฉายอันใหญ่ได้ ผมก็แนะนำเลยครับ เพราะเราจะใช้เอาไปส่องพวกคริสตัลที่อยู่ในถ้ำ แถมเวลาที่ต้องเดินอยู่ในนั้น ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างใช้เวลาเลยเลยครับ เกี่ยวกับในเรื่องของ The Bat ตอนนี้ยังไม่มีการบอกอย่างแน่ชัดว่าเป็นมายังไง แต่ถ้าเราได้เข้าไปสำรวจในถ้ำเนี่ย ก็จะเห็นพวกรูปวาดฝาผนังต่างๆ อยู่เต็มไปหมดเลยฮะ ผมว่าน่าจะพอเอาเรื่องราวมาประติดประต่อได้อยู่บ้างครับ ที่ผมสนใจก็คือในรูปแรกมันจะเป็นรูปของค้างคาวที่กางปีกอยู่ แต่ก็จะมีขีดที่หน้าของมันเอาไว้ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่านี่หมายความว่ายังไงกันแน่ แต่พอในรูปที่สองน่าจะหมายความว่าค้างคาว น่าจะมองไม่เห็นครับ แต่สามารถส่งเสียงคำรามทำให้เรามึนหัวได้ ส่วนรูปที่สามคาดว่าน่าจะเป็น The Deer และมีคนมาบูชากราบไหว้ พวกนี้ก็น่าจะเป็นพวกลัทธิแหละฮะ ภาพที่สี่มันเหมือนจะเป็นพวกองค์ประกอบของค้างคาว ที่เวลานอนจะห้อยหัวลงมา มีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าคนหลายเท่า และส่งเสียงร้องครับ ภาพที่ห้าคือ The Deer ครับ และภาพสุดท้ายจะเป็นตัวของ The Owl กับ The Ram ที่อยู่ด้วยกันฮะ นี่คือทั้งหมดที่ผมหามาได้ แต่ผมว่านะถ้ำแห่งนี้ที่เราอยู่เนี่ย มันจะต้องเกี่ยวกับพวกลัทธิอย่างแน่นอนอยู่แล้วฮะ เพราะคาดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับพวกของ Entity ทั้ง สี่ ตัวอย่างแน่นอนฮะ เพราะจากรูปภาพทั้งรูปปั้นที่ให้พรมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัว โดยแต่ละตัวก็จะให้พรไม่เหมือนกันด้วยนะ อย่างเจ้ากวางจะให้กลางวันยาวนานขึ้น กลางคืนจะสั้นลง ส่วน The Ram จะให้ลดปริมาณฟ้าผ่า The Owl ก็จะลดปริมาณของฝน ส่วน The Bat จะลดความหิวครับ ไม่แน่ถ้ำแห่งนี้อาจจะเป็นต้นกำเนิดที่แท้จริงของพวกมันก็ได้นะฮะ ยังไงก็คงต้องรอดูกันต่อไปครับ ผมว่าในอนาคตมันจะต้องมีอัปเดตมาแน่นอน และถ้ำแห่งนี้ก็มีทางเข้าออกอยู่ทั้งหมด ห้า ที่เลยครับ ซึ่งตอนที่ผมเล่นก็เจอแค่ทางที่ หนึ่ง กับทางที่ สอง เท่านั้น ต่อไปเกี่ยวกับทฤษฎีว่าค้างคาวตัวนี้จะมีแรงบันดาลใจมาจากตำนานอะไรยังไงบ้าง ซึ่งผมได้ไปลองหาข้อมูลมา ในตอนแรกพอเห็นค้างคาวเนี่ย ผมก็แต่คิดถึงพวกแวมไพร์ พวกผีดูดเลือดเลยแหละฮะ แต่ว่าตำนานที่เกี่ยวข้องกับค้างคาว มันมีอยู่สองเรื่องฮะ ตำนานแรกก็คืออาฮูนครับ ซึ่งอาฮูนจะเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับที่บินได้ เป็นเรื่องเล่าจากฝั่งอินโดนีเซีย และเชื่อกันว่าอาจจะเป็นค้างคาวยักษ์ แถมสิ่งมีชีวิตลักษณะนี้ไม่เป็นที่รู้จักในทางวิทยาศาสตร์ และไม่มีหลักฐานเชิงวัตถุที่ใช้ยืนยันว่ามีอยู่จริงครับ แต่มันก็จะมีสิ่งมีชีวิตลึกลับอีกหลายตัวเลยฮะ ที่ยังไม่ได้รับการบันทึก แถมยังมีข้อมูลที่เชื่อถือได้น้อยมากๆ และตัวนี้ก็ไม่มีหลักฐานที่จับต้องได้ ก็เลยทำให้ถูกตั้งชื่อว่าอาฮูน ว่ากันว่าตัวของมันอาศัยอยู่ในป่าดิบชื้น ที่ลึกที่สุดของเกาะชวา มีดวงตาสีดำขนาดใหญ่ มีกรงเล็บขนาดใหญ่ และลำตัวปกคลุมไปด้วยขนสีเทา ส่วนที่น่าสนใจก็คือปีกที่กว้างประมาณ สาม เมตร ซึ่งมันมีขนาดที่ใหญ่กว่าค้างคาวฟ็อกซ์บินเกือบ สอง เท่าเลยครับ แต่ก็มีการตั้งข้อสันนิษฐานครับว่ามันอาจจะเป็นญาติกับคองกามาโตะในแอฟริกา และอาจจะเป็นฟอสซิลที่ยังมีชีวิตอยู่ โดยอ้างอิงจากที่ว่าปีกของมันดูเหมือนจะเป็นปีกแบบเยื่อหนังครับ ซึ่งตัวของคองกามาโตะจะมีหน้าตาคล้ายเทอโรซอร์ แต่อย่างไรก็ตาม พวกเทอโรซอร์ส่วนใหญ่ในปัจจุบันก็เชื่อกันว่ามีปีกที่ปกคลุมด้วยขนอ่อน เพื่อช่วยป้องกันการสูญเสียความร้อน ซึ่งอาจจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ได้ในสภาพแวดล้อมแบบเขตร้อน ขึ้นอยู่กับอัตราการเผาผลาญของสัตว์ตัวนั้นๆด้วยนะฮะ และตำนานที่สองที่ผมไปอ่านมาแล้วรู้สึกว่ามันดูค่อนข้างเชื่อมโยงอยู่นะ นั่นก็คือคามาซอส โดยในตำนานมายา ช่วงปลายยุคโพสต์คลาสสิกของโปโปวูนั้น คามาซอสก็มาจากภาษามายา เป็นวิญญาณค้างคาวที่ทำหน้าที่รับใช้เจ้าแห่งโลกใต้พิภพ และชื่อคามาซอสก็จะแปลได้ว่าค้างคาวแห่งความตายในภาษากีเช่ โดยทั่วไปในวัฒนธรรมเมโสอเมริกัน ค้างคาวมักจะเกี่ยวข้องกับค่ำคืน ความตายและการสังเวยนั่นเองครับ และตำนานในโปโปวู คามาซอสก็คือเหล่าวิญญาณที่หน้าตาคล้ายค้างคาว ที่ฮีโร่ฝาแฝดชาวมายาที่ชื่อว่าฮูนาปู และบาลันเก จะต้องพบเจอระหว่างการทดสอบในโลกใต้พิภพ พวกเขาต้องค้างคืนอยู่ในบ้านค้างคาว และซ่อนตัวเข้าไปในท่อเป่าลมของตัวเอง เพื่อป้องกันตัวเองจากค้างคาวที่บินวนรอบๆ ฮูนาปู ยื่นหัวออกมาจากท่อเพื่อดูว่าฟ้าสางหรือยัง แต่ทันใดนั้นคามาซอสก็ฉับเข้าให้ จากนั้นก็นำหัวของเขาไปแขวนที่สนามลูกบอล เพื่อใช้เป็นลูกบอลในการเล่นเกมลูกบอลครั้งต่อไปของเหล่าเทพนั่นเองครับ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเดาว่าเจ้า The Bat น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากคามาซอส จากข้อมูลทั้งหมด ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูง ที่ The Bat น่าจะได้รับแรงบันดาลใจจากสัญลักษณ์ค้างคาวในตำนาน อย่างคามาซอสก็เพราะว่า จากรูปลักษณ์ของ The Bat คือค้างคาวขนาดใหญ่ไร้แขน และอยู่ในส่วนของถ้ำหรือที่มืดๆ มันก็จะไปสอดคล้องกับภาพของคามาซอสที่อยู่ใต้พิภพเวลากลางคืนนั่นเองครับ และพฤติกรรมอย่างการส่งเสียงกรีดร้องที่แหลมคม เอาไว้เรียกศัตรูและผู้เล่นจะต้องหลบหลังผนังของ The Bat ถึงแม้ว่าตัวของคามาซอสจะไม่ได้มีเขียนพลังเอาไว้ แต่มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังเหนือมนุษย์ครับ และนี่ก็คือ สอง ตำนานที่ผมยกมาเท่านั้นนะฮะ ผมต้องบอกก่อนว่า เรื่องนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันจาก Official นะ ว่ามีแรงบันดาลใจมาจากอะไร หรืออาจจะเป็น original ของผู้พัฒนาเลยก็ได้นะฮะ ต่อมาเรามาดูเรื่องที่น่าสนใจของ The Bat กันดีกว่าครับ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ที่ไว้ใจได้ ตอนนี้เขามีโปรเติม Robux ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถูกกว่าเติมเองกว่า หกร้อย บาทเลยครับ การันตีให้เลยว่านี่คือโรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ปลอดภัยแน่นอน ไม่มีโดนแบนไม่มีโรพิษ แถมเขายังมีโค้ดไอเทมพิเศษ ไอเทมเด็ดๆจำหน่ายด้วยนะ ของดีของ limited หาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆแล้วล่ะครับ ไปจัดกันได้เลย และนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ ทั้ง อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี และอีกหลายๆเกมเลยครับ บริการไวใส่ใจลูกค้า ทักเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมใช้โค้ดด้วยนะ ได้ส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ลดสูงสุด ห้าสิบ บาทเลยครับ เรื่องที่ หนึ่ง ถึงแม้ว่าในคืนไหนก็ตามที่ The Owl กับ The Lamb โผล่มา แล้ว The Deer จะไม่โผล่มาด้วย แต่ทั้งสองตัวนั้นก็ยังไม่เคยทำร้ายเจ้ากวางเลย กลับกันพอเป็น The Bat ก็ถือว่าเป็น Entity ตัวแรกที่โจมตี The Deer เลยฮะ เรื่องที่ สอง ต่อจากเรื่องที่ หนึ่ง ครับ ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่า The Bat นั้นมีพลังที่มากกว่า The Deer ครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ The Deer เกิดคลั่งขึ้นมา หรือก็คือตอนที่หิวนั่นแหละ มันก็จะทำให้ The Bat นั้นแพ้ไปทันทีฮะ เรื่องที่ สาม อีกเรื่องเลยก็คือ The Bat ถือว่าเป็น Entity ตัวแรกที่ตาบอดครับ และแน่นอนว่ามันไม่เป็นมิตรกับเรา แต่มันจะไม่สามารถไล่ล่าเราได้ เพราะว่ามันมองไม่เห็นนั่นเอง เรื่องที่ สี่ ต่อจากข้อเมื่อกี้ เนื่องจากว่าตัวของ The Bat นั้นมองไม่เห็น นั่นก็หมายความว่าในแก๊ง สี่ Entity จะมีแค่ค้างคาวตัวเดียวครับ ที่ไม่ stun เมื่อโดนไฟฉาย เรื่องที่ ห้า The Bat ก็ถือว่าเป็น monster ตัวที่ สอง ที่ส่งศัตรูที่เป็นลัทธิออกมาโจมตี ซึ่งจะมีชื่อเรียกว่า Shadow Cultist โดยตัวแรกที่เรียกลัทธิออกมาก็คือ The Deer ครับ ส่วน The Owl มันจะเรียกพวกหมาป่ากับหมาป่าอัลฟามาแทน และเรื่องสุดท้ายครับเรื่องที่ หก The Bat จะเป็น Entity ลำดับที่ ห้า ที่เป็นอมตะไม่สามารถสังหารได้ ซึ่งก็งงใช่ไหมล่ะฮะ ว่าทำไมถึงมี ห้า มันจะมี The Deer The Owl The Lamb และ Kiwi ใช่ครับ อีกตัวก็คือ Kiwi นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะฮะ กับข้อมูลตำนานและเรื่องน่าสนใจของ The Bat เพื่อนๆคนไหนที่ไปเล่นและได้เจอแล้ว ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างเอาจริงๆผมก็แอบเสียดายนิดหน่อยนะฮะ นึกว่าตอนแรก เราจะได้เจอค้างคาวใน map เหมือนตัวอื่นๆ สุดท้ายแล้วตัวของน้องก็อยู่ได้แค่ในถ้ำฮะ แต่ถือว่าเกมก็ได้หา gameplay ใหม่ๆมาให้เราเล่น ได้อยู่ตลอดเวลาเลยครับ นอกจากนี้การอัปเดตอีเวนต์รอบนี้เจ้ากวางก็กลับมาโจมตีเราอีกครั้งแล้วนะฮะ ถึงแม้ว่าในคลิปอาจจะมีเหมือนสับสนอยู่บ้าง ก็น่าจะเป็นเพราะว่าทำไมตัวเราถึงไปช่วยมันนั่นเองฮะ เอาจริงๆสำหรับผมแบบนี้ถือว่าไม่น่าเบื่อเลย และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ